รถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ ถนนแจ้งวัฒนะ ตรงนี้หน้าศาลปกครองสูงสุด รถกำลังเข้าสถานีแล้ว สายขบวนนี้ไปสิ้นสุดที่ สถานีเฉลิมพระเกียรติ ไปที่สถานีศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี สามารถไปต่อรถสาย สีม่วงได้ ใช้เวลาจากนี้ไปก็ประมาณ ยี่สิบ นาที เมื่อกี้ไปกลับ สี่สิบ นาที ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะ นะครับ ไปแล้ว ผู้โดยสารก็มารอ ฝั่งนี้เพื่อจะไปสายไอ สถานีมินมินบุรี ขอบคุณครับ